รื่องของ เอ่อทิศทาง ของการลงทุนของนักธุรกิจนะครับ คนที่ อยากที่จะลงทุนแต่ว่ายังมองไม่ออกว่า อยากจะไปค้าขายกับ ทั่วโลกเนี่ยกับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ จะทำอะไรดีนะครับ นะฮะอะไรคือ เอ่อ ตัว สินค้าที่ คนทั้งโลกต้องการจากเรานะฮะนะ นะครับ นะฮะ ก็อย่างนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาเกริ่นนำตรงนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า กฎของการเงินโลกนะครับนะกฎของการเงินโลกก็จะมี ทฤษฎีอธิบายอยู่ หนึ่งทฤษฎีก็คือกฎ Zero Sum Game นะฮะ นะฮะกฎ Zero กับ Sum Game ก็คือ เงินเนี่ยนะครับเงินทั้งโลกเนี่ยนะครับ เงินทั่วโลกเนี่ยจะมากองกันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งกองเนี่ยนะฮะนะ ผมตีซะว่าทั้งโลกเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ใครที่ชนะเกมนี้ก็คือสามารถมีผลิตภัณฑ์มีสินค้าและการบริการที่ดี ก็สามารถเอาสินค้าและการบริการที่ดีนี้ ไปแลกเงินทั้งโลกในกองของโลกเนี่ยนะฮะ ออกมา เป็นของเราได้ ออกมากลับเข้าประเทศเราได้นะครับนี่คือทฤษฎี Zero Sum Game นะครับ นะเงินมันไม่ได้ผุดออกมาเองในอากาศนะครับ นะฮะเงินกลไกของระบบเงินของโลกเนี่ยมันก็เท่ากับการมีเงิน อ อยู่ อยู่ในกลไกของมันเนี่ยหนึ่งก้อนนะหนึ่งร้อยบาทนะครับเรามีความสามารถในการที่จะเอาความสินค้าและบริการไปแลกกับเข้ามาเราก็ได้มา สิบยี่สิบ บาทมาเป็น ของของเราของประเทศเรามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะประเทศ ประเทศ B ประเทศ C ก็ หาเทคโนโลยีมาแลกเอาเงิน ของ โลกตรงนี้ กลับไปประเทศตัวเองเนี่ยกลไกของการเงินโลกมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะเพราะนั้น เราต้องย้อนมาดูว่านะประเทศไทยเรามีจุดแข็งอะไรนะเราไปแข่งเทคโนโลยี เพื่อที่จะแข่งขันกับมหาอำนาจเนี่ยคงคงเป็นไป ยากมากนะ แต่เราสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ เราย้อนกลับมาดูนะครับว่า ประเทศเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไรนะฮะประเทศเรามีจุดแข็งก็คือ อย่างแรกเลยคือการท่องเที่ยวอ่าอันนี้ก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมภูมิทัศน์ ท้องทะเล แสงแดดอากาศที่บ้านเราได้อ่าอันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วอย่างที่สอง อาหารครับนะชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยแน่นอนครับ เขามาชิมอาหารมาทานอาหารนะครับของคนไทยที่มันหลากหลายมันวาไรตี้มันราคาไม่แพงไม่สูงเหมือนบ้านเขานะครับแล้วมันก็อร่อยนะครับนะแล้วอาหารบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้มยำเอยอะไรต่างๆพวกนี้นะ หรือต้มข่าเอยเนี่ยที่เขาชอบกันนี่นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีสมุนไพรอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะมีข่ามีตะไคร้ใช่ไหมครับ นะฮะนะ แล้วสิอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะมากินที่บ้านเราได้อย่างเดียว มันสามารถทำนะฮะให้สำเร็จรูปนะฮะแล้วก็ส่งออกไป หาเขาที่ประเทศของเขาก็ได้ถูกไหมครับ นะฮะนี่คือโอกาสนะครับนะ อย่างที่สามนะฮะอย่างที่สามก็คือสมุนไพรนะฮะสมุนไพรในบ้านเราเนี่ยเยอะแยะหลากหลายมากมายเลย นะครับ สมุนไพรที่ใช้กับปรุงอาหารก็อย่างที่อย่างที่กล่าวไปตะไคร้ข่า นะฮะกะเพรา นะฮะและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยนะครับ สมุนไพรไทยเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าความเข้มข้นของตัวสมุนไพรนะครับนะถ้าเป็นคนโบราณโบราณเขาก็บอกว่า สมุนไพรไทยเนี่ยจะมีเทวดาคอยปกปักรักษานี่นะเป็นคนโบราณโบราณนะแต่ถ้าเป็นคนสมัยใหม่ก็คือ สมุนไพรไทยเนี่ยปลูกอยู่บนพื้นที่ที่ นะเขตร้อนชื้นนะครับนะลมฟ้าอากาศมันเอื้ออำนวยนั่นเองนะครับนะมันก็ทำให้เกิด ความโดดเด่นนะครับที่ที่ที่ดีกว่าที่อื่นๆนั่นเองนะครับนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสมุนไพรเนี่ยนะครับทั่วโลกก็ยอมรับแล้วนะฮะนะ ทั่วโลกยอมรับแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรที่จะเอาสมุนไพรเนี่ย นะฮะส่งออกไปนะครับให้ทั่วโลกได้ใช้กันนะครับซึ่ง ตรงนี้มันก็เป็นตัวที่ คอย เราคอยเป็นกำลังเสริมให้โลกในการที่จะส่งอาหารส่งสมุนไพรนะครับ ให้เขาไปนะครับนะเนี่ยเห็นไหมฮะ นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็มีอะไรนะ อืม เอ่อเอจำไม่ได้ซะแล้วนะฮะจำไม่ได้ซะแล้วแต่ว่า เนี่ยนะครับ สองสามอย่างนี่แหละนะครับที่ที่ที่จะโดดเด่นมากนะครับนะ นะที่จะโดดเด่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เอาเป็นว่า นักธุรกิจไทยเนี่ยที่กำลังมองหาเนี่ยอ้อผมจำได้แล้วนึกออกแล้วนะฮะ อันสุดท้ายคือนะฮะในเรื่องของ วิทยาการทางการ Healthcare นะครับนะ healthcare ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ ทางด้านการแพทย์ทางด้านอะไรต่างๆพวกนี้นะนะฮะนะประเทศไทยเราขึ้นชื่อนะครับในระบบทางด้านการแพทย์นะครับนะนะฮะหรือการดูแลผู้สูงอายุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับนะแต่ผมขอขยายความในเรื่องของตัวที่จะส่งออกไปนะครับส่งออกไปค้าขายกับกับกับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องอาหารนะครับแล้วก็เรื่องสมุนไพร นะครับนะนักธุรกิจท่านใดนะครับที่กำลัง เอ่อมองหาว่าเอ๊ะเราจะ ทำอะไรไปขายกับ เอ่อ คนทั้งโลกดีนะครับนะท่านที่เข้าใจในเรื่องกลไกของระบบเงินของโลกเนี่ยฮะนะกำลังมองหาว่า เอ่อตลาดใหญ่ก็คือตลาดต่างประเทศเนี่ย จะขายอะไรให้เขาดีนะฮะ อาหารนะครับสินค้ากลุ่มอาหารก็ก็ ก็ก็ดีนะครับสมุนไพรก็ดีเลยนะครับนะฮะ ชาวต่างชาตินี่ให้ความนิยมมากนะครับเราหาช่องทางครับนะหาช่องทางถ้าเดี๋ยวนี้มันมีองค์กรต่างๆที่ อยู่ในภาครัฐนะฮะก็มาให้ความรู้มาหามาให้เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า สร้างแม้แม้กระทั่งตัวนวัตกรรมเรื่อง Product นะครับ นวัตเอ่อสร้างในเรื่องของการหาตลาดให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ แล้วก็มีแหล่งเงินทุนจากธนาคารภาครัฐดีๆที่ รองรับอีกเยอะแยะเลยนะสำหรับคนที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่อยากจะเขาเรียกว่า อยากจะไปหาโอกาสใหม่ๆนะครับต่อยอดธุรกิจตัวเองนะครับนะแล้วยัง ยังเขาเรียกว่ายังลังเลอยู่ยังคิดไม่ออกว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับอันนี้ผมคมสันก็มาตอกย้ำอีกหนึ่งสิ่งอ่าหนึ่งหนึ่งสิ่งนะครับก็คืออาหารและสมุนไพรนี่นะครับนะที่น่าสนใจมากนะอาหารก็บางที เอ่อเราก็ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ก็ไปดูนะฮะแต่ละพื้นที่เนี่ยไปสร้างดีมานนะสร้างสร้างความต้องการ อ่าให้กับ ให้กับตัวสินค้าเราด้วยนะครับเช่นเช่นบางทีเราอาจจะ ไปในเรื่องอาหารไทยเนี่ยมันอาจจะ จะจะเต็มที่แล้วแล้วก็ต้องไปดูว่าประเทศไหนๆเนี่ยเขาเขาทานอะไรกันนะเราก็ไปทำอาหารของประเทศเขาโดยใช้วัตถุดิบจากประเทศเราใช่ไหมฮะนะใช้ข้าวใช้ เนื้อสัตว์ใช้ อาหารทะเลจากประเทศเราอย่างเงี้ยใช้สมุนไพรจากบ้านเรา นะฮะเนี่ย แต่ว่าเป็นอาหารของพื้นพื้นเมืองของเขาพื้นประเทศของเขาที่เขานิยมกินอยู่บ่อยๆเนี่ยตลาดมันก็จะเดินอยู่เรื่อยๆก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารไทยอย่างเดียวนี่ใช่ไหมฮะเราประยุกต์ให้มันสากลขึ้นให้เหมาะกับท้องถิ่นแต่ละประเทศนั้นๆที่เขาทานกันอยู่ใช่ไหมฮะมันก็จะไปได้อีกไกลเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะ มันก็จะได้พานะครับพาเขาเรียกว่า พากันเขาเรียกว่า เกษตรกรหรือหรือ คนที่ทำประมงปศุสัตว์เนี่ยนะครับก็ ก็มีรายได้มากขึ้นเพราะว่าเป็นคนผลิตตัววัตถุดิบให้ให้กับเรามันก็จุนเจือเกื้อหนุนกันทั้งระบบทั้งประเทศนั่นเองนะครับนะ นะนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับนะนะฮะอันนี้ ใครที่ ยังลังเลอยู่นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับนะ วันนี้ผมคมสันก็มาแชร์นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่าอะไรสนุกๆให้ฟังกันอีกนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็มี พลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศและเศรษฐกิจภูมิภาคกันต่อไปนะครับวันนี้คมสัน นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ